ค่ำนี้เราลงจากห้องพักของเรามาที่ Executive Lounge นะคะ ตรงนี้ เขาบอกว่าเป็น Executive Lounge เวลาจะเข้าไปต้องสแกน คีย์การ์ดห้องพักของเราตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินเข้าไปค่ะ ภายในห้อง Executive Lounge นะคะ มองลอดหน้าต่างบานใหญ่ออกไป เป็นหน้าต่างกระจกนะคะ ในช่วงค่ำดูบรรยากาศที่กรุงเทพ ขมุกขมัวนะคะ เหมือนฝนตกหรือเปล่าท้องฟ้าหลัวนะคะ แล้วก็มองย้อนกลับขึ้นมาภายในห้อง Executive Lounge นี่ค่ะ ในโซนนี้นะคะแล้วโซนด้านอื่นๆก็มีที่นั่งอีกเยอะแยะค่ะ แล้วก็โซนที่เขาจัดอาหารเครื่องดื่ม ผลไม้ขนมหวานไว้ฝั่งทางด้านโน้นนะคะพอเรามานั่งที่โต๊ะนะคะ ได้โต๊ะนั่งเสร็จสรรพเรียบร้อย พนักงานก็เอาเมนูเครื่องดื่มมาให้พวกเราเลือกว่าจะดื่มอะไรนะคะ ตอนนี้เราก็สั่งไปแล้วค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าพวกเราจะดื่มอะไร หลังจากนั้นก็มีน้องพนักงานเอา อาหารเอาของว่างเอาเนี่ยมาเสิร์ฟนะคะ เราจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรบ้าง ตอนมาเสิร์ฟน้องๆก็อาจจะอธิบายให้ฟังว่าเมนูนี้เป็นอะไรนะคะ หลังจากที่เราสั่งเครื่องดื่มแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ ตอนนี้ แต่เครื่องดื่มที่พวกเราสั่งในวันนี้ ใครอยากดื่มอะไรก็สั่งได้ตามเมนูที่เขานำเสนอนะคะ แต่เขาก็จัดให้ค่ะ แล้วก็ไม่ได้จ่ายเงินเพิ่มไม่ได้ซื้อนะคะ พวกเรามาใช้บริการ Executive Lounge ของโรงแรม เนี่ยในช่วงเวลาค่ำเป็น Happy Hour ก็จะมีเครื่องดื่มต่างๆบริการรวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย มีอาหารมีของขบเคี้ยวบริการด้วยค่ะ เรามาดูอาหารและเครื่องดื่มที่เขาจัดไว้ในวันนี้นะคะ อันนี้ เป็นอะไรคะ เป็นไก่นะคะ ไก่อะไรก็ไม่ทราบเนี่ยอ่านไม่ออกไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ อันนี้ ดูค่ะ เป็น mushroom and truffle picture ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะคะ โอ้อาหารฝรั่งเนี่ยเราไม่ค่อยชินเท่าไหร่ นะคะ มาค่ะ มาตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นอะไรคะ
อ่าอันนี้จะเป็นแลมค่ะเป็นเนื้อแกะค่ะ
อ๋อเป็นเนื้อแกะนะคะ เนี่ยเขาทำอะไรคะ เหมือนผัดกะเพราหรือเปล่า
อ่าไม่ใช่ค่ะ จะอันนี้จะออกเอ่อเป็นเครื่องเทศมากกว่า
อ๋อ นี่ค่ะ
กับเครื่องเทศแล้วก็เอามาปั้นค่ะ
เนื้อแกะ เครื่องเทศเยอะๆเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็น
เป็นเอ่อถั่วชิกพีค่ะ
อ๋อ เป็นไก่ มีถั่ว
เป็นเป็นถั่วค่ะไม่มีไก่
อ๋อ เป็น chickpea
ใช่ค่ะ
เป็นถั่ว
เป็นถั่ว
อ๋อ ไม่มีไก่นะคะ น้องเขาบอก
อันนี้เป็นแป้งอ่า
อาหารอินเดียหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะพิตาเบตค่ะ
อ๋อ เนี่ยกินกับแป้งที่เป็นแผ่นนะคะ วิ เอกค่ะ อ่ะถัดมาค่ะ อันนี้เป็นสลัดนะคะ เป็นสลัด ทางโน้นก็เป็นสลัด อุ้ยหลากหลายชนิดให้เลือกสรรนะคะ ด้านนี้ก็เป็นผักสดเป็นสลัดเช่นเดียวกัน อุ้ยดูค่ะ อาหารที่เขาจัดไว้ก็จะประมาณนี้นะคะ ในช่วง Happy Hour ในตอนค่ำอะค่ะ อันนี้จะเริ่มเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนกระทั่งถึงเวลา สิบเก้านาฬิกานะคะ แต่ดูมืดแล้วตอนนี้มองไปข้างนอกเริ่มมืดละ นะคะ แล้วก็จะมีขนมหวานค่ะ ฝั่งนี้ นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Summer Pudding วิน่าทานค่ะ เห็นนะคะ Summer Pudding ฝั่งนี้ก็จะเป็น Passion Fruit Layer นะคะ เนี่ย Passion Fruit นะคะ เสาวรส นะคะ ก็จะจัดไว้ขนมหวานมีสองชนิดนะคะ แล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาล มีกล้วย มีลิ้นจี่ มีส้ม มีแอปเปิ้ลนะคะ ก็จัดไว้ก็จะประมาณนี้ค่ะ เรามองไปฝั่งโน้นก็มีที่นั่งเยอะแยะค่ะ ในโซนนี้จะได้ชมวิวกรุงเทพประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ค่ะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่ม นะคะ เครื่องดื่มเย็นก็อยู่ในตู้เย็นนี่แหละค่ะ ก็จะประมาณอย่างนี้นะคะ ฝั่งโน้นเป็นอะไรคะ ฝั่งนี้เป็นผลไม้ นะคะ มีแก้วมังกร มะละกอ แล้วก็เมลอนนะคะ วิฝั่งนี้ มีส้มโอด้วยนะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นสลัด มีผักสด มีสลัด มีน้ำสลัดนะคะ ใครจะทานอะไรก็เลือกทานเอา ด้านนี้ก็เป็นผักสลัด มีหอม มีถั่ว มีข้าวโพด แล้วก็น้ำสลัดชนิดต่างๆนะคะ แต่อันนี้เป็นสลัดที่เขาทำไว้แล้วนะคะ เลือกรับประทานเอา ใครอยากทานอะไรก็เลือกเอาตามใจชอบนะคะ ที่เขาจัดไว้ทุกอย่างน่ารับประทานทั้งหมดนะคะ ล้วนแล้วแต่เท่าที่เราดูด้วยสายตาเนี่ยเป็น ของที่มีคุณภาพแล้วก็อร่อยด้วยที่เราชิมแล้วนะคะ แล้วก็มุมนี้เคาน์เตอร์นี้ก็เป็นเคาน์เตอร์เครื่องดื่มค่ะ แล้วก็สั่งได้อยากดื่มอะไร นี่ค่ะ สั่งได้ตามใจชอบที่อยากดื่มนะคะ ด้านนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์อาหาร เคาน์เตอร์ขนมหวานและผลไม้ค่ะ นี่ก็คือ Executive Lounge ในช่วง Happy Hour ที่โรงแรมคอนราดกรุงเทพค่ะ นะคะ อาหารที่เรารับประทานนะคะ อันนี้เป็นเนื้อแกะนะคะ แลม แล้วก็ด้านนี้เป็นผลไม้แล้วก็ผักนะคะ ส่วนเครื่องดื่มเราก็ดื่มไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็มืดค่ำละ มองลอดหน้าต่างกระจกบานใหญ่ออกไปนะคะ ด้านนี้มืดละนะคะ ไฟก็เริ่มเปิดละตามอาคารตามตึกต่างๆนะคะ ด้านบนก็มีไฟแสงสีต่างๆละนะคะ ที่นี่กรุงเทพค่ะ